ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมีนสำหรับชาวราศีมีนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ ชาวราศีธนู ชาวราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับ ทุกราศีเลย เช่นคุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีพิจิก ถ้าคุณมีดวงดาวนะครับ เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศี มีน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ จุดเจ้าตาจันทร์ศูนย์รังสีกับดาวพลูโตเท่ากับจุดเจ้าตาเมษ ความหมายจะแปลว่า การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ทั่วทั่วไป การเปลี่ยนแปลงกับคนหมู่มาก ทีนี้ คุณดูที่เมาส์ผมนะครับ ถ้าคุณมี จุดเจ้าตาหรือค่าองศานะครับ อยู่ในราศีมีนที่หนึ่งองศาราศีมีนเจ็ดลิบเจ็ดลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่อยู่ตำแหน่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เก้าสิบ แปดสิบ ลดหลั่นกันมาครับ ทีนี้เราจะมาลงรายละเอียดนะครับ จุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือจุดเจ้าตาจันทร์นะครับ กับ ดาวพลูโต center กึ่งกลางเนี่ยเรียกว่าศูนย์รังสี ก็คือจุดที่มาสู่รังสีคืออยู่ในจุดเมษคือการเกิด อันนี้ก็จะหมายถึงว่า ถ้าเป็นเรื่องของ การงานความสำเร็จ คุณจะมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่ เช่น ยกตัวอย่าง สมมติคุณ ขายของ คุณอาจจะได้ลูกค้ารายใหม่ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย จะเป็นสิ่งที่เป็นการเกิดขึ้นใหม่ เช่นลูกค้ารายใหม่ หรือว่า คุณทำงานอยู่ในองค์กรหรือ ไม่ได้ขายของ คือทำงานทั่วไป เป็นแม่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้ เอ่อของบางอย่างที่คุณ รอคอยมานานแล้วก็ถูกใจ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ คราวนี้เนี่ยถ้าจะลงรายละเอียดนะ ในราศีมีนของคุณเนี่ย มีจุดเจ้าตา Ascendant Ascendant ตัวเอง Ascendant ก็คือสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่บ้าน สิ่งแวดล้อมที่ทำงาน ญาติสนิทคนที่เรารัก ทีนี้ Ascendant เนี่ย เออ ก็คืออยู่ที่ค่าองศาของตัวนี้ ของราศี ของราศีสิงห์ก็หมายถึงตัวคุณ อันนี้ก็จะเป็นการเจาะจงว่า เอ่อ ของบางอย่างหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย จะโยง ถึงสิ่งแวดล้อมในตัวของคุณ คือคุณจะต้องมีเรื่องที่ไปผูกพัน กับ เอ่อ กิจกรรมที่คุณแบบ เรียกว่าคุ้นเคย คือเช่น เอ่อ อาจจะมีคนที่คุณเคยรู้จัก แล้วก็เขาอาจจะแบบว่าแนะนำ เอ่อ คุณ เช่น เอ่อ คุณทำงานชิ้นนี้สำเร็จ คนเขาเห็นความสำเร็จของคุณ เขาก็เลยบอกคนอื่นต่อ คนอื่นก็เลยอยากที่จะแบบว่ามาติดต่อคุณ ทำให้คุณได้รับความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่ ก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใหม่ ของสถานการณ์ทั่วๆไป เพราะว่า เอ่อ จุดเมษเนี่ยก็คือ การเกิด การเกิดของ คือที่ใดๆก็ได้ในโลก ก็หมายถึงว่า ใครก็ได้ที่จะมาติดต่อคุณ เป็น คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ย อันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดส ก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขา แล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่ อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ย เขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ เป็นสิ่งที่ คุณจะมีความรู้สึกว่า เป็นการเรียนรู้บางอย่าง เหมือนประมาณว่า เพราะว่าคุณเนี่ยมีความรู้หรือว่า คุณมีทักษะที่เชี่ยวชาญ คนเขาก็เลยเหมือนแบบ เชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวคุณ และ เขาก็ต้องมาติดต่อคุณ เพราะว่า ใน ราศีมีนของคุณเนี่ยนะ มีจุดเจ้าชะตา Ascendant ที่อยู่ในเรือนชะตาที่สี่ ซึ่งเรือนชะตาที่สี่เนี่ย ก็จะหมายถึงการเรียนรู้ ความเป็นบ้าน แล้วก็ เป็นสิ่งที่ เกิดจากสติปัญญาของตัวเรา ก็เลยทำให้สิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวคุณเนี่ย มีการติดต่อ เพราะว่า Ascendant เนี่ยแปลว่าสิ่ง สิ่งแวดล้อมรอบข้างที่ไม่ใช่ตัวคุณ สิ่งเช่น สิ่งแวดล้อมที่ทำงาน เอ่อ สิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวคุณ เพื่อนสนิท คนที่เราคุ้นเคย คนที่เรารัก และ มาโยงกับเอ่อดาวพลูโต พลูโตเนี่ยก็คือการพัฒนาการที่ดี และดาวพลูโตเนี่ยเขาอยู่ในราศีมังกรก็คือ แคปริคอนก็คือแพะภูเขา กลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรคือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แคปริคอนก็คือมังกร แล้วก็ปีนหน้าผาได้เหวได้ คือการยกตัวอย่างว่า เอ่อ ทักษะพิเศษ จุดนี้ ไม่มีใครที่จะ ทำได้เหมือนคุณ คนเขาก็เลยต้องมาติดต่อคุณ เพราะว่าคนอื่นไม่มีในสิ่งที่คุณมี คุณเป็น เอ่อ เรียกว่าคนกลุ่มแรกๆ หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เขาถึงต้องมาอาศัยคุณมา ช่วยเหลือคุณ คือขอความช่วยเหลือจากคุณน่ะ ยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าคุณขายของเงี้ย คุณอาจจะมีของบางอย่างที่ ที่มีคุณภาพสูง หรือว่า คนอื่นเขาไม่มีขายเหมือนคุณแบบเนี้ย หรือ คุณอาจจะทำงานแล้ว คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่ไว้ใจได้ ซึ่งคนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อมั่น เท่ากับ เขามาติดต่อคุณ ประมาณว่าเหมือนเขาเชื่อมั่นในตัวคุณเนี่ย เพราะว่าดาวพลูโตคือการพัฒนาการที่ดี แล้วก็ดาวพลูโตอยู่ในเรือนการที่สอง ซึ่งเป็นราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือความรักความสุขใจแล้วก็เรื่องเงิน อันนี้ก็จะ เป็นผลต่อเนื่องว่า ความสำเร็จของคุณเนี่ย ก็จะทำให้คุณเนี่ย ได้รับเงินผลประโยชน์ หรือว่าความสุขใจที่คุณได้รับจาก สิ่งแวดล้อม รอบๆข้างตัวคุณ เพราะว่า ในดาวพลูโตที่อยู่ในราศีมังกรแคปริคอนเนี่ย มีจุดเจ้าตาจันอยู่วงนอก ในการโคจรจริงนะวันนั้น จุดเจ้าตาจันก็คือ เอ่อ อยู่ข้างองศาของราศี กันย์ก็คือดาวพุธ ก็คือการติดต่อการสื่อสาร ก็คือจะเป็นการติดต่อสื่อสารที่ เป็น สิ่งที่ทำให้คุณได้รับความสุข เช่น คุณอาจจะได้รับข่าวดี ใครดูข่าวข่าวดีแบบ ที่คุณแบบรอคอยมานาน เช่นบางคน อาจจะสมัครงานไว้ ช่วงนั้นเอ่ออาจจะมีบริษัทเรียกคุณไป หรือบางคนเนี่ยรอคอยเรื่องที่รอลุ้นมานาน ช่วงนั้นคุณอาจจะแบบว่า พบเจอกับ ข่าวดี ข่าวดีของเรื่องที่คุณรอลุ้นน่ะ ไอ้เรื่องที่เรารอลุ้นก็มีหลายประเภท เพราะว่าคนจะมีหลากหลายใช่ไหม บางคนอาจจะมี การที่แบบอยากซื้อรถใหม่ อยากขึ้นบ้านใหม่ อยากรอคอยชนะคดีความ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณรอคอยรอลุ้น คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับเอ่อคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดี แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าจุดที่มาสู่รังสีเนี่ยมันคือจุดเมษ ก็คือการเกิดขึ้นใหม่ นะ แล้วก็ มีจุดเจ้าตาจันทร์อยู่ ในราศีกันก็คือดาวพุธ ก็คือการติดต่อ การติดต่อที่ เป็นเรื่องของเอกสารสัญญาการเจรจาการเดินทาง คำว่าการเดินทางเช่นบางคนอาจไปอาจจะไปรับตำแหน่งงานใหม่ หน้าที่ใหม่แบบนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีความสำเร็จเพราะว่าจุดเจ้าตาจันทร์อยู่ใกล้กับดาวพฤหัส ก็คือการขยายตัว ความสำเร็จ และก็ จุดเจ้าชะตาจารย์อีกอันหนึ่งฝั่งนี้ที่อยู่ในเรือนตาที่ห้า เรือนตาที่ห้าก็หมายถึงตัวเรา แล้วก็ อยู่ใกล้กับ จุดเจ้าตาอาทิตย์อาทิตย์ก็หมายถึงตัวเรา อาทิตย์ก็หมายถึง ความเป็น สามีผู้ชายจันทร์ก็เหมือนภรรยาเหมือนแม่ เหมือนพ่อแม่มาเจอกัน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ ของที่คุณถูกใจ และจุดเจ้าตาจันทร์อยู่ใกล้กับดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือความรักความสุขใจเรื่องของเงิน และดาวศุกร์เข้าองศาของเขาอยู่ ในราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคารก็คือกิจกรรมเนี่ย ที่คุณจะต้องเจอ เหมือนประมาณว่าเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในการที่เราจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็มีดาวอังคารอยู่ ในราศีเมษที่ มีจุดเจ้าชะตาจันทร์อยู่ อังคารก็คือกิจกรรมที่คุณจะต้องทำ และเข้าองศาเขาก็อยู่ในราศีพฤศจิก ก็คือมีดาวอังคาร เรียกว่าดาวอังคารสามครั้งเลยก็ได้ว่า ราศีเมษคือดาวอังคารแล้วก็ดาวอังคารที่เห็นดาวที่ ผมชี้อยู่เนี่ยก็คือดาวอังคารสองและอยู่พิกัดของราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร ก็คือดาวอังคารสามครั้ง อันนี้ก็หมายถึงว่ามีโอกาสที่เป็นกิจกรรมบางอย่าง ที่คุณแบบจะต้องแอคทีฟ คุณจะต้องเหมือนแบบเข้าไปทำ หรือว่า มี มีผลต่อคุณมากๆนะ แต่ว่าคุณก็จะถามว่ามันเป็นเรื่องดีไหม ผมก็จะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องดี เพราะว่าจุดเจ้าตาจันทร์เห็นไหมที่ผมบอกเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์กับอังคารเนี่ย มาสู่รังสีก็คือดาวสองตัวรวมกันเรียกสู่รังสี จุดที่สู่รังสีก็มาอยู่ที่ หนึ่งองศาราศีมีนเจ็ดลิบดา อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า เป็นกิจกรรมบางอย่างที่ เป็นการเกิดขึ้นในบัดดล อันนี้คือผมอ่านในตำราเยอรมันนะ เขาบอกว่าแผนซึ่งเกิดขึ้นในบัดดล วางแผนอย่างรวดเร็ว การดำเนินการ ตามแผนนั้นในทันที คือมันเป็นมันเป็น เรื่องที่ดีอะ ตารางกำหนดงานแบบนี้การเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการทำงาน คือมันเป็นสมการที่ดีนะ สมการนี้เรียกว่าเรียกว่าดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้ แต่อย่างที่ผมบอกอะ